ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมในการ Greankung castgaming นะกับ เอ่อพี่น้องชาวเทเลเนอร์ทุกท่านนะฮะ ไม่รู้ใครเหมือนกัน เรื่องคอนและซ่อนอยู่หลัง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะพระพุทธรูปโอเค เห็นเห็นเขาบอกว่าได้ item นี่มาอะไรวะ เป็น item ที่รู้สึกว่าแปลกมาก เอ่ออยู่ไหนวะ มันคือ item ดอกบัวอะไรเนี่ยแหละโอเค มันมันต้องใช้ item ด้วยนะฮะไหว้พระ แปลกมากเลยโอเค มาลองทำกันดูอโนอโนสวัสดีครับ หมดแล้ว <laughs> ไม่มี item ต้องใช้ เอ่อ ไหว้พระพุทธรูปปีใหม่ โชคมหาสงกรานต์ไว้ทำอะไรวะ โอเค ไปดูกันดีกว่า นี่ quest อะไรวะ แมวน้อยมียา อ๋ออยู่ quest ก็ผ่านเฉย งงแป๊บเอาได้ของเฉย เอา level up เฉย What the fuck มี quest อีกคุย คุณสมบัติผู้เข้าร่วม ถึงอันดับหนึ่งในสิบ คุณสมบัติ ผู้เข้าร่วม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณสมบัติผู้เข้าร่วมใช่นี่เปล่าวะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยว อืม เอ้า ฮะ What the fuck อยู่ก็บอกว่าผ่าน quest เฉย สะสมกระดิ่ง เข้าไปที่เกาะลึกลับ <laughs> ได้รับตา สะสมกระดิ่ง ไม่มีอะไร ดูซิว่ามันมี quest อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า มีอันเดียวกำ โอเค ลองเล่นกันเลยดีกว่า เราไม่มีเหรียญนะ เราอยากลองเล่นดูอะ มิจิ เวลขึ้นโคตรแรง โคตรรุนแรงเลยการเวล up เอ้ย ลืม ลืมซ่อนอวตารกำ อืม โหลดกันนานนาน โคตรนานเลย โอเค มาละ ดูซิว่าเราจะติดอันดับเท่าไหร่กัน เอ้ากำ เขินแป๊บ ข้าพเจ้าเล่นไม่ค่อยเป็น <laughs> ไม่ได้เล่นนาน ว่างั้นเถอะ เออ
ไปละ
เอาถึงเฉย
ไปนะ Let's go ไปนะ
แหลกๆฮะ
จับ Let's go เฮีย จับไปก่อนนะ
What the
เฮีย เจ๋งอ่ะ Let's go ขับไปละ
โอ้ รอบนี้ไม่ ไม่ล่วงเว้ย
Yes ฮ่าฮ่า เจ๋งมากขับปุ๊บ เฮีย ขับไปฮ่าฮ่า จำ
โอ้ย
เจ๋งอ่ะน่าสนุกจริง
โอ้ ที่หกแล้วเว้ย พยายามรักษาลำดับเอาไว้ดีกว่า
ไปก่อนนะ น่าสนุกไปนะ ไปนะ เฮีย ขับไปละ ขับไปละขับไปละ ไปนะไปก่อนนะ
เอ้า ล่วง
ต้องรีบหน่อยแล้ว Yes ฮ่าฮ่าจำ ขับไปเจ๋งอ่ะ
พวกไปถึงหน้าเส้นชัยแล้วกำ
เจ๋งอ่ะ เฮีย
เอ้า เหยียบหัวพวกเฉย โอ้ย เจ็ดเว้ย คิวที่เจ็ดเว้ย เจ็ดยับ
ได้ละ แดงฤทธิ์สักหน่อยแล้ว หน้าตาและทรงผมเนี่ย
อ่า ท้าเหรอ ท้าเหรอ ได้ มา เราติดอันดับเจ็ดเว้ย ติดอันดับเจ็ดเว้ย ผ่านภารกิจ อ๋อ ต้องเล่นอีกสองครั้งถึงจะได้พวกของพวกนั้นสิเนอร์ มา มา แข่งใช่ป่ะ ระดับกลางนะ
จากประตูล็อกยังเข้าได้นะ
ฮะ
ประตูล็อกยังเข้าได้
ไปซุปเปอร์จัม yes ฮ่าฮ่า เจ๋งอ่ะปูเลยครับ รับนะ ขับไปละ ผู้เฮีย เอาไปซะ yes ลองดูอีกตั้งเป็นไง ไปนะฮ่าฮ่า ไปนะ
อะไร คิดจะทำอะไรเรา
เจ๋งยาฮู ไปไปก่อนนะ yes เฮีย ยาฮู
อะไรคิดจะมาท้าเรา
ไปไปก่อนนะ ขับไปละ
อ้าว ได้
ไปนะ จำ
อุ้ยลืมกำ
go ไปนะฮ่าฮ่า ไปนะเจ๋งอ่ะ
นะยังจะโดนอีก
yes จะตามหลังแบบนี้ไม่รับนะฮู้ซุปเปอร์
ตามหลังแบบนี้ไม่รับนะ
รับนะฮู้เฮียปักซุปเปอร์
อืม ขนาดเราเล่น
ไปเฮียรอบสุดท้ายไปเจ๋งอ่ะ
โอ้ยกำไม่ถึง
เอาใหม่เอาใหม่ เอาไปซะ เจ๋งอ่ะ จำ let's go
โอ้ยกำ
แบบนี้ไม่ได้ ยาฮู เจ๋งมากจำ yes ไปนะไปก่อนนะไปนะ
โอ้ยกำอีกแล้ว
yes yes ไปก่อนนะ
โอ้เมื่อกี้ก็น่าจะถึง
yes กระโดดไปก่อนนะ ไปนะ ฮู้ ไปก่อนนะ super jump เจ๋งอ่ะ yes yes เจ๋งอ่ะรับนะไปเจ๋งอ่ะ จำเจ๋งอ่ะสูงขึ้นอีกฮ่าฮ่า
เสียงมีเคะไปไหน อืมรอรอ รอ รอ
เอาจริงแล้วนะ เอานี่ไป
<laughs> เขาเรียกว่าเข้าเส้นชัยแบ้บไฟลุกเว้ย
เย ชนะใสๆอยู่แล้ว
โอ้ย โหยยังเด็กน้อย
Let's go!
กางเกงกูตีโป่งไงอย่างงี้มึง
เจ๋งอ่ะ น่าสนุกจริงเฮียรับเลย Let's go น่าสนุกจริง ดำเฮียดำขับไปละ
ทำอะไรทำอะไร
น่าสนุกจริง
อุ๊ยล่วง
อัดพลังเต็มที่เอาไปสู้ไปนะฮ่า
เขินแป๊บ
Let's go เอาใหม่เอาใหม่
เอ้า ไม่ใช่ปัญหา
Let's go
ไม่ใช่ปัญหา
ไปนะน่าสนุกจริง
ว่ากำเหนื่อยแป๊บ
เหนื่อยจริงๆ ดำน่าสนุกจริง รับเลย
เฮ้ย
ไปที่ยา
เออ
ดำเจ๋งอ่ะ
รอบหน้าปิดไอเทมดีกว่า กำ อืมตัวแบบ double เลยกู
ไปซะ Super jump
เป็นความคิดที่ดี เอ้า ดี โอ้
เจ๋งมาก
เออ แล้วมึงไม่ปิดไอพ่นด้วยนะเมื่อกี้
ขึ้นอีก Yes ดำฮ่าฮ่าเอาไปซะ
อืม ทำอะไร ทำอะไร
รับเลย
ทำอะไร ทำอะไร เป็นแค่เด็กดอก อย่าคิดว่าจะชนะเราได้เลย
รับเลย
เออ ชนซะแล้ว แย่จัง เขิน เออ มึงหายมึนอีก โอเค ยังดีมึงยัง ทำอะไรไม่ได้ครับ
รับเด้อ ขับไปละ
รอ เฮ้ยเฮีย ไม่น่าเลยกู ล้างมือล้างมือ เออเฮียมันบินบินอัดหน้ากูเฉยเลย ผมผมอะไรไม่เป็นผมไม่เป็นโทรมาทำห่าอะไรตอนที่กูแข่งกันเนี่ยทุกรอบเลยสัตว์บล็อกแม่งไอ้ควย
ไปละ
เนาะ ไอ้เฮีย
ไปก่อนนะไปละ เจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเฮีย แม่งบังไอ้สัตว์เล่นไม่รู้เรื่อง โมคะไว้ถ้ากูแพ้ ลืมไปเฮียเอ้า เกตมาหมดอะไรตอนนี้พ่อมึงโทรทำเฮียแล้วนะไอสัตว์กูไม่ไหวแล้ว โทรทำเฮียอะไรกูเล่นอยู่ครับไอสัตว์ แม่ง เอา เออดี